บ่ได้เป็น
นมัสการครับผม
โยมมาสอนมันเรียนกันดีมันมันมีอย่างก็ห้า
อ่า
ห้าหกห้า ห้าห้าหนึ่งหก
อ่า
เรียงกันดีตัวนั้นเป็นเจ็ดหกเจ็ดเก้านะ
โอ้ เอาพี่น้องเนาะมาตามแนวทาง
เอาฝันมาขึ้นว่า
ขันน้ำมนต์
ขันน้ำมนต์เก้าเจ็ดสอง
อ่าเก้าเจ็ดสองกับศูนย์สองงวดที่ผ่านมา
โอ้ย
อ่าสามตัวแตกแล้วก็สองตัวล่างด้วย
ทั้งสามโตทั้งสองโตมุนเอเล่
เนาะ ห้าตัว เลขขันน้ำมนต์มีห้าตัวพี่น้องเข้าทั้งบนทั้งล่าง
ค่ะ
อ่าเอามือนี้ก็เลยถือว่าไม่ย่ำเนาะ
หลังปูปล่อยขันน้ำมนต์ออกไปนี่นิมิตค่ะบ่ปูฝันค่ะบ่ค่ะปู
อ่า
อืม ว่าฝัน มีคนมาหา
หืม
ฝันมีคนมาหาว่าเห็นเมียเก่า
หืม
อืม
เมียเก่าผู้สาวเก่าอะไรนะ
เพิ่นมาหา
ว่า
มีคนมาหาเออมีแต่คนมาเอาเราเลย
เอา
มันเด็กตัวเก่าที่เจ้าของเฮ็ดเด็กออกไปมันถือว่าคือว่า
หืม
โอ้ผู้เก่าขึ้นมา
เออก็มานั่นแหละมันเลขเอาไปคนนั้นมันสิมันสิบอกพ่อสะดอกว่ามีแต่คนมามักเมีย
อ
เออืมีแต่คนมามักเอาก็มักเอาไปนำกันทั่วผู้ใดก็ได้
ม อ่าหลังจากให้
แล้วเขากลับแล้วค่อยกลับมาว่าผู้ใดก็มีแต่คนมาเอาเราไป
หลังจากให้เลขขันน้ำมนต์มานี่
เออ
โอ
นี่ว่าเมื่อคืนมันฝันได้อุ้มเด็กน้อยเด็กน้อยมันก็หาหนึ่งหาหนึ่งก็มี
้ โอ้เล็กน้อย
หกห้าหนึ่งนี่ว่าที่
เล็กน้อยน้อยขนาดใดค่ะปู
น้อยๆแหละเนี่ยเอาไปตั้งไว้เขาว่าจะตั้งไว้ก็ว่าเด็กน้อยตั้งบ่ได้บุ้ยคนเบิ่งว่าเอาไปเนี่ยก็เลยอุ้มไปอีกเด็กน้อยอีก
น้อยออก
เออ
แล้วก็ให้เจ้าเด็กน้อยหลาย
โอ้
เด็กน้อยก็ที่เป็นหนึ่งก็ว่ามักมักแห้งก็มักหาหนึ่งกันเนาะ
มาแค่ได้หาหนึ่งบาทนี่
อืม
ฝันไปอุ้มเล็กน้อย
เออหาหนึ่งหกหนึ่งเขาอยู่ด้วยกันนะเจ็ดหนึ่งก็แม่นเบิด
อ่า
นั่นแหละ
อืม
โอ
เนี่ยว่าตัวนั้นแหละมั้นเขาอยู่ในขันน้ำมันต์ด้วยกันนะเขาขันเมื่อคืน
ครับผม
พอเลขมันมีครบนะคน
แสดงว่าเลขในขันน้ำมนต์ที่ให้มาคือเขาแล้ว
เออว่ามันเขาแล้วพอฝันเห็นว่าเมียนี่มีแต่คนมามักเมีย
อ่า
อืม
เขาเขากลับมา
ครับผม
เขากลับมาคือเขา
โอ้ตัวเก่ากลับมาก็หนึ่งหกหกหนึ่งหัวจะออกไปแล้ว
อืม
เนาะหนึ่งหก
อืม
อ่าแต่ว่าขันน้ำมนต์ปู่
เดี๋ยว
ให้วันนั้นหกเจ็ดเก้า
อืมนั่นก็เลขส่วนอะไรที่ปล่อยไปมันเลยตัวจะซับกันเลยแต่มันมีหนึ่งพร้อมเนี่ย
อ่า แล้วก็ หนึ่งห้าหกหนึ่งหกห้านะเต้
เออหนึ่งหกห้าเจ็ดเก้าเห็นบ่
อ่า
อ่าเห็นบ่นั่นคือ
โอ้เลขขันน้ำมนต์อ่ะ
เออก็เรื่องตัวเดียวกัน
อื
จำถือตัวใดนะ
ม อ่าแต่ว่าได้อุ้มเล็กน้อยเมื่อคืนนี่
มันมีหาตัว เออขึ้นเดี๋ยวผมจักหน่อย
โอ้ อุ้มเล็กน้อยก็สิบ่
นั่นแหละหนึ่งห้าหกเจ็ดเก้าเราจับเอาเนี่ยว่า
อืม อ่า
อุ้มเด็กหน่อยเด็กหน่อยก็เป็นหนึ่งนี่แต่ว่ามาคักๆเลยมาคักๆหาหนึ่งบ่ค่ะปู
อืมเออว่ามาหาหนึ่งเจ้าของนี่แต่ก่อนปีมีแต่มีแต่แนะนำว่าเป็นหา
โอ้
อ่า
เราว่าเป็นพระเป็นโยมเราจะเป็นหา
โอ้คัดฝันย่ำเลยก็
อ่า
เออเลยเต้
อืมเราเป็นหา
อืม อ่า
กันก็ซุ่มหกหนึ่งหาหนึ่งนี่แหละ
อ่า
หกหนึ่งเจ็ดหนึ่งเลยกัน
หลุดหลุดหนึ่งเลยติดหนึ่ง
แต่ว่าหาหนึ่งว่ามัก
โอ้
เรียกอุ้มเด็กหน่อย อุ้มอยู่ที่แหละอุ้มอยู่
อุ้มเอาแล้ว
เออ
เอออุ้มแล้วอุ้มเด็กหน่อยอุ้มผู้น้อยซะเหรอ
อ่า
เขาว่าอย่าไปวางเด็กน้อยมันจะเรียนที่ดึงกันนั่นกินก็เจ้าว่าก็เลยอุ้มต่ออีก
เออเออเออมันสิ
เออ
จับหยังก็สิยัดเข้าปากเต้
เออเออ
โอ
ว่าบ่เค้ยเลี้ยงเด็กน้อยจักเทื่อได้แต่ลูกยังบ่ได้เลี้ยงเด้อ
โอ้ความหมายนี่เต้
เออ
จังไหนจะเอามาให้เลี้ยงเต้
เออมันก็เลยปล่อยไปวางเขาเจ้าไว้อย่าวางกันโดยจนวางบ่ได้เด็กน้อย
อืม
ก็เลยอุ้มไปเขาเจ้าอีก
ครับผม อืม เอานั่นแหละพี่น้องเนาะเลขขันน้ำมนต์
โอ้ปากกาน้ำเงินมาสินี่
ฝันคืนคืน
อืม
อืม
วันพระยังว่าปวดขาบ่ได้ไหวฮอดผ้าเด้อปวดแข้ง
โอ้
อื
ว่านวดนอนก็เลย
อืม
มมัน
นอน
ข้างหนาวพร้อมนะปู
มีแต่เอาพุทโธนอนเรื่องพุทโธน้ำใจเนาะ
อ่า
จักรับยามใด
อืม
ว่าฝันตื่นขึ้นมาเมื่อ
ในขันน้ำมนต์อาจจะแตกทั้งบนทั้งล่าง
อ่า
มีหนึ่งมีห้ามีหกมีเจ็ดมีเก้า
อืม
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 ก็บ่แน่ให้กันนะเลขงามอยู่
งวดที่แล้วมีหอดศูนย์สอง
เออศูนย์สองศูนย์ศูนย์สองห้าเจ็ดเก้า
อ๋ออืม
วันที่แล้ว
อ่า
อืม
โอ้ของทั้งหมดทั้งรางเป็นเรื่องยากประเด็นหลวงปู่
อืม
ที่แล้วศูนย์สอง
อ่า วันนี้ก็อ้าวพี่น้องขันน้ำมนต์เอามาเบิ่งใกล้
นี่ นี่แหละที่คือเบิ่งมันมัน
อ่าโอเค
ๆอืม
มันเฮี้ยงกันอยู่ในหนึ่งมื้อเช้าหา
โอ้
เอ้ยมาเฮี้ยงกันปู
เออมีหา
ร้อยมาเฮี้ยงกันฟังลอง
ไล่มาเฮี้ยงกันสองร้อย
อันนี้ส่วนนี้อยู่จังซี่ส่วนนี้อยู่จังซี่
อ่า
อะไรนะครับปูมันอยู่จังสันบ่
นี่ เออมันคือนี่แหละมันอ้ยู่จังซี่มันขึ้นเลย
โอ
อ
อื
เรา
ื
ม
มาเปิดเบิ่งเมื่อคืนมันอยู่มันก็มันก็เป็นเจ็ดหกกับเจ็ดเก้าเออตัวนี้
ม อ่า
อืม
อันนี้ก็ห้าหก
อืม
หกห้าหนึ่งว่าซั่นบ่
อื
หกหนึ่งห้าห้าหนึ่งหกเลยซั่น
ม อ่า
ตื่นเช้าขึ้นมามันเลี้ยงกันอยู่จังสิ
เออเรียกกันอยู่เออ
ตัวนี้สิเป็นหยังครับปูนี่ฮะ
อืม
หนึ่งตัวนั้น
บ่
นี่เรียกหนึ่ง
อ่า
โอ้
เอาไปใส่ อ่ะ
อืม
หนึ่งบ่คะนั่น
นี่หนึ่งตัวนี้
อ่า
อืมเลขงามเลยเนาะ
นี่หนึ่ง
โตเป็นโตไว้โตมันอยู่
อืม
ตัวนี้เป็นเก้าตัวนี้เป็นหก
อืม อ่า
อันนี้เป็นห้าอันนี้เจ็ด
โอ้
อันนี้เป็นเก้าที่ปู
อืมตัวนี้ก็เก้า
อืม
โอ้เสียงอยู่ไหนพี่น้อง
เป็นเก้าเอาชัดเจนเนาะ
อ่าเก้ากับ
อืม
เก้าก็คือเก้าหกก็คือหกห้าก็คือห้า
หก อ่า
อืม
กัน
หนึ่งก็คือหนึ่ง เจ็ดก็คือเจ็ดเนาะปู
อ่า
อืมชัดเจนอยู่เด้พี่น้อง อ่า ร้อยอองลองอองลองอยู่นี่แหละ เฮ็ดแล้วเฮ็ดเลยเฮ็ดแค่เดียวเพิ่นว่า
ตอนนั้นเฮ็ดเทื่อแรกอะที่มันมีเลขสองอะเราเอามาใส่
อ่า
เรามักสองบ่
อืม ให้อยากติดสองเจ้
มันลมมันพัดแห้งเหมือนได้เลขสี่ตัวอยู่ได้ได้สามหกกับไปสองหนึ่ง
ลมพัดแห้ง
เอ
อ่าก็เลย
ตอนสวด
า
ไปก็
บ่ครับปู
เออตอนก็เลยขึ้นไปเฮ็ดใส่บาตรอยู่ทึ่ง
ก็เลยเฮ็ดใส่ไหม
ก็ขึ้นไปเฮ็ดมื้อแลง
อันนี้คือตัวล่าสุด
เออ อืม เลยขึ้นไปเฮ็ดอยู่ทึ่งกุฏิเฮ็ดใส่บาตรบัดนี้
อ่า ครับ อืม
เทียนก็ไปทางอื่นลมพัดเมื่อเฮ็ดหยังก็เว้น
อ่าแต่ว่าตัวที่ปูชอบ เนาะก็มาฝันเกี่ยว
อืม
ฝันเกี่ยวแล้วพี่น้อง
อืม
อ่า ฝันว่าได้อุ้มเล็กน้อยเนี่ยติ
อืมคือว่า
ขึ้นล่าสุดเลยมั้งปู
ล่าสุด
เออ
โอ
เออ้ ว่าฝันเลยก็มักก็เลยมักหาหนึ่งเออ
อ่า อ่า
ก็เลยมาขาหนึ่ง
เลยอุ้มได้หน่อย
แต่ว่าชุดต่องวดก็หนึ่งห้าแปด
เออ
หนึ่งหนึ่งมาจากไหนก็คือปู
อีกหนึ่งกับพ่อสอเกิดเด้
โอ
อ้ืม
กับแปดห้าแปดกับห้าแปดแปดห้าแปดห้าก็ที่ฝันตัวที่ฝันว่าคนบอกคนว่าเลขออกห้าแปดไอ้แปดห้า
อ่าอ่า
โอ้
อ่าอ่า
ที่เจ้าเขียนไปงวดก่อน
แม่คุยกันจำไม่ได้ว่าโอ้
อ่า อืม
หนึ่งหนึ่งเป็นพ่อสอเกิด
อืมสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด
อ่า
แล้วผู้ใดมักเบิ่นติ
ห้าห้าห้าสิบแปดปีเต็ม
อ่า
เมื่อวันเกิดก็วันอาทิตย์นี่แล้วที่มันสีฮอดนี่แหละ
มือได้สอกสิติ
วันเกิดพอดีครบรอบห้าสิบแปด้ปีเต็ม
โอ เออ
สิบแปด นี่ว่ามาตรงวันอาทิตย์เดือนกุมภาพันธ์วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์วันอาทิตย์อีกเลยว่าคือตรงดีได้อเนาะ
เออ
อืม
อ่า
เกิดเกิดเดือนกุมภาพันธ์วันที่หนึ่งวันอาทิตย์พร้อมเลขออกกับวันที่หนึ่งวันอาทิตย์
อืม อืม
อ่า
คือมามาจอกันคือตรงกันดีแต่ก่อนบ่เคยตรงอย่างเทื่อ
จังบ่บัดนี้ติ อ่า
เทื่อเดือนกุมภาพันธ์เทื่อมากี่
อื
มันเป็นวันอื่นนะบ่เป็นวันอาทิตย์
ม อ่า
อืม
อ่
วันที่หนึ่ง
พี่น้องมาแล้ว
า
กุมภาพัน
ชุดสรุปมากคัก
ธ์วันนี้
อืม
วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์จะได้มามาตรงกับวันอาทิตย์
หามาตรงกันคักๆจริงๆแล้วเนาะปู
ปีนี้ติปู
เออยังว่าเกิดวันอาทิตย์พร้อมเนาะ
อืม
อ๋อมันก็ตรงกันดีแล้วที่เป็นหนึ่ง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 กับวันนี้ได้เนาะ
อ่า
หนึ่งหนึ่งเป็นพ่อสอเพิ่นพี่น้องให้มาแตะ
เออถึง
อืม
ตองวด
ถึงเกิดวันที่หนึ่งมาออกวันที่หนึ่งอีก
อืม
อืม
เกิดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด
อืม
ปีวอก
เอาล่าสุดนี่ก็ได้อุ้มเล็กน้อยเนาะปูเนาะเขาเจ้าเล็กน้อยมาว่างไว้
เอ อฝันเลยอุ้มน้อยเมื่อคืน
อืม ตามที่จริงเนี่ยฮอดบ่บายติ
อืม ว่าแต่ลูกเมียให้อุ้มกันนั่งอยู่ท่านี่แหละจับดีๆไอ้แข็ง
อ่า โอ
<laughs> ตีก็ว่าเป็นเมียมาตั้งใส่ตัก
้ อืม
ว่าบ่เคยอุ้มเทื่อ
เอาตามนี้นะพี่น้องเนาะ
บ่กล้า บ่กล้าจับยันเขาเจ็บเขาปวด
อ่า อ่าเดี๋ยวโชคได้มาน้ำกันเนาะงวดที่ผ่านมาสามตัวแตก แล้วก็สองตัวล่างด้วย
อืม
เนาะเลขห้าตัวอยู่ในนี้นะพี่น้องจับเอา เนาะเดี๋ยวได้โชคได้มาน้ำกัน อ่างวดนี้เฮง
มาย้ำให้แล้วหาหนึ่งนี่ตัวเพิ่นมัก
อ่า อ่าห้าหนึ่งห้าแปดนี่แหละพี่น้องเนาะแล้วก็เจ็ดเก้า
อืม
เอามื้อนั้นเขียนหาหนึ่งพร้อมถึงมื้อนั้น
มีมีอย่างนี้แหละปู่
อ๋อ
อืม
อ่า
โอ้มื้อนั้นมื้อนั้นเจ้าเขียนนั่นเขียนบ่
แยกให้อย่างนี้แหละ
อ๋อ
อืมท่านเดี๋ยวบอกซื้อ
เออ
เออบ่ได้บ่ได้
อ่า
ๆมือนี้เลยมาเพิ่ม
อ๋อ
มาที่มีเด็กหน่อยได้อุ้มเด็กหน่อย
อืม
เออ
อ่า
โอ้ที่บอกว่าเจ้าว่าเออตัวนี้เออหกหาหนึ่งเนาะเจ้าเลยเขียนหนึ่งหาหก
อ่า อ่าครับผม อ่าอ่าพี่น้อง
เออก็ตัวเดียวกันคือเก่าละกลับเอาตัวเดียว
อ่าอ่า เราจะส่งมานั่นกันนะครับงวดนี้ครับผม
ขนาดเจ้าของยังได้ยี่สิบบาทตัว